ความเศร้าเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น ห้า ประเภทเลยนะ
ห้าประเภทนะครับ
ห้า ประเภทเลยเนี่ยถ้าเราดูตามนิ้วเราเนี่ยนะครับ
ครับ
อันแรกก็คือมันจะมาเศร้าด้วยความวิตกกังวล
เริ่มวิตกแล้ว
เนี่ยนิ้วโป้งเนี่ยวิตกกังวล
อ่าฮะ ครับ
นะครับ แล้วก็เริ่มกลัว
อ๋อมาตามสเต็ปอ่า
เริ่มกลัวใช่เนี่ยบางคนแบบชี้ชี้ชี้นิ้วเนี่ยเนี่ยจริงๆเขากลัวเขากลัว
ความกลัว อ๋อจริงจริงจริง
ใช่ใช่
ในการชี้นิ้วสั่งนี่คือเรากลัว
ใช่ใช่ชี้นิ้วสั่งเนี่ยเรากลัวกลัวเขาไม่ทำตาม
อ๋อ อ๋อครับ
อ่านะครับเนี่ยตรงกลางเนี่ยมาแล้ว ถ้าเราไม่รีบจัดการมานิ้วที่สามแล้ว นิ้วตรงกลางเนี่ยมันมันต่อไปกับพื้นที่สมองที่เรียกว่าความโกรธ
ครับ
สุดท้ายเนี่ยก็เริ่มน้อยใจ เริ่มเศร้า อันนี้เศร้าจริงๆ
อื ม
กว่ามันจะเดินทางมาคือนิ้วนาง นิ้วนางนี่เศร้าจริงๆ
อันดับสี่แล้ว
ใช่ คราวนี้เศร้าเสร็จเนี่ยจริงๆแล้วร่างกายเราเนี่ยก็พยายามที่จะต่อสู้กับความเศร้าอยู่แล้ว
ครับ
นิ้วก้อยเนี่ยครับคือนิ้วแบบสำคัญมาก เล็กสุดแต่ว่าพริกขี้หนูมาก
ครับ
ครับ ก็คือเราเรียกว่าต้องภูมิใจในตัวเอง
นิ้วก้อยนี่คลี่คลายทุกอย่างเลย
นิ้วก้อยมันคลี่คลายแต่แต่ว่ามันจะแบบต้องตั้งสติแล้วก็พูดว่าขอบคุณนะที่เรากังวล ขอบคุณนะที่เรากลัว ขอบคุณนะที่เราโกรธ
ที่เราโกรธ
ขอบคุณนะที่เราเศร้า เราภูมิใจมากๆเลย
อืม
ที่ได้เจอโควิด อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับครับ มันต้องมันต้องอย่างนี้ครับ
ครับ
คือสมองของเราเนี่ยมันต้องการเสียงของตัวเราเอง ถ้าเราจะจัดการให้อยู่หมัด เราก็ต้องรู้ใจสมองเรา
อ๋อครับ
ครับ เนี่ยครับ ตอนแรกก็คือเมื่อกี้มีห้า ห้าอารมณ์
ครับห้าขั้นตอนอ่า
ความภูมิใจเป็นอารมณ์หนึ่งนะครับ แต่ว่าเรามักจะลืม
อืม
นิ้วก้อยเนี่ยเขาแบบลืมเลยเพราะมันติดอยู่กับน้อยใจ
กว่าจะมาสี่ <laughs> ลืมห้าไปแล้ว
มันลืมแล้วลืมไปแล้วใช่ไหมครับคราวนี้วิธีการครับง่ายมากๆ
ครับ
อันแรกเลยนะครับ สัญญาณอยู่ที่หูครับ
ครับ
ครับ ลองทำดูครับ ถ้ามันมีความคิดลบขึ้นมานะครับ ไม่ว่ามีอารมณ์อะไรนะครับ เราจะจับที่หูเนี่ยนะครับ แล้วก็ดึงมานิดนึง
เหมือนเดินโดนดึงสติ
เหมือนใช่ จริงๆคือจุดตรงนี้มันเหมือนกับหูข้างขวาเนี่ยเราเรียกหูหาเรื่อง
ครับ
ถ้าเกิดผมไปอยู่ แล้วก็น้องก็แบบพูดแต่เรื่องโควิดโควิด หรือไปอ่านส่งอ่านสื่อ ติดตามข่าวสารมีแต่เสียง เสียงจะเข้าหูขาขวา เสียงเข้าหูขวาปุ๊บ หูข้างนี้หาเรื่อง เพราะมัน
อืม
มันต่อกับสมองอารมณ์
ครับ
ที่เรียกว่าอะมิกดาลาเนี่ยนะครับ มันก็จะกังวลไปเองหมดเลยเพื่อหยุดรับข้อมูลให้คิดลบ
อืม
ดึง ดึงเสร็จแล้วเราก็เอานิ้วสองนิ้วเนี่ยนะครับ แตะตรงนี้ แตะตรงนี้ หรือเคาะก็ได้ครับ เคาะอยู่บริเวณนะครับ บริเวณที่เป็นหางตาเนี่ยนะครับ หางตา แล้วก็เคาะมาที่หูเนี่ยครับ เคาะอยู่ตรงประมาณนี้ เพื่อให้ภาพ ให้ภาพและเสียงที่จะทำให้เราคิดลบเนี่ยมันคลาย อ่า
อืม เหมือนเรียกสติขึ้นมา
เรียกสติด้วยและสัมปชัญญะด้วย
ครับ
เฮ้ย เคลียร์ เห็นภาพดีๆ เห็นภาพดีๆ ฟังสิ่งดีๆ
ครับ
แต่ถ้ายังกลัวอยู่ มันมีวิธีที่สองครับ
ครับยังไงดีครับอาจารย์
วิธีที่สองดูนี่นะครับ เราเรียกว่านี่ครับ นิ้วทรงพลังครับ
นิ้วส่งพลัง
เมื่อกี้นิ้วนี้นิ้วจำได้ไหมครับ อารมณ์อะไรครับ ท่านผู้ชมครับ
วิตกครับ
วิตกกังวล เราแค่เก็บนิ้ววิตกกังวลครับ ดูนะครับ เก็บนิ้วโป้งครับ แล้วก็ปั๊บคุมไว้อย่างนี้นะครับนะครับ แล้วเราก็หายใจครับ ระวังมือสบายๆ หายใจ สี่ เจ็ด แปด นะครับ ลองหายใจพร้อมกันนะครับครับหายใจเข้าทางจมูกครับ
ยังไงครับ สี่เจ็ดแปด
หายใจเข้าลึกๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ค้างไว้นิดนึง นับในใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เป่าลมออกยาวๆครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และถ้าใครมีน้ำตาไหลนี่ปล่อยธรรมชาติเลยนะครับ เพราะบางคนเศร้าสะสมมาก
ครับ
เราก็ต้องเพิ่มให้มีการระบายน้ำตาออก
อืม
โดยการเอาลิ้นเนี่ยครับ
ครับ
นี่ครับ แลบลิ้นนี่ครับ แล้วก็แตะที่เพดานบน แล้วก็ปิดปาก มันก็หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ กำมือด้วยนะครับ ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วเป่า ยาวๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทำสี่ครั้งเท่านั้น
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องกัน
ครับ
มันจะทำให้ฮอร์โมนความสุขตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าซีโรโทนิน ค่อยๆหลั่งออกมา เพราะคนที่เศร้าและจนถึงซึมเศร้าขาดซีโรโทนิน
อืม
อันต่อมาครับ ถ้ายังไม่เคลียร์ปกติควรจะเคลียร์ สี่ เจ็ด แปด เนี่ยอารมณ์ควรจะดีได้ละ
ถ้ายังไม่เคลียร์นี่แสดงว่าเครียดมาก
ถ้ายังไม่เคลียร์แสดงว่าสะสมเยอะเกินไป
อืม ครับ
เราก็จะมีอยู่ประมาณ สิบสอง ท่า
โอ้
สิบสอง ท่าอรหันต์นะครับ เราเรียกครับ
ครับ
ลองฝึกพร้อมกันนะครับสิบสองท่านะครับ
ได้ได้ครับอาจารย์
พร้อมนะครับ เราก็ล้างมือก่อนนะครับ จำไว้ว่าพอโควิดช่วงนี้เราล้างมือให้สะอาดนะล้างมือทำตัวให้สะอาดเสร็จแล้วเราก็เอาปุ๊บ
ทำตัวให้สะอาด <chuckles> ครับ
นี่คือหนึ่งนะครับ หนึ่งคือปิดตา อันนี้หลับตาได้ครับ ปิดตา สองคือปิดหูครับ สามคือแตะที่ท้ายทอยนะครับ ท้ายทอยเนี่ยเป็นศูนย์รับภาพครับ มือขวาอยู่ที่ท้ายทอย มือซ้ายอยู่เหนือท้ายทอยนิดนึง สี่คือเอาเลื่อนขึ้นมาบนเหนือศีรษะ วางลงไปตรงนี้กลางกระหม่อมเลยนะครับ ห้าก็คือเอาลงมาโดยมือซ้ายอยู่ด้านบน บริเวณกลางอก มือขวาอยู่บริเวณต่ำลงมา
ครับ
ต่อมาเลื่อนลงมาอีกนิดนึง ต่อมามาที่บริเวณสะดือสองข้าง จากนั้นล่างต่อสะดือครับ ต่อมาถ้าเรานั่งนะครับ เรานั่งแล้วก็ไว้ที่หัวเข่า สุดท้ายไว้ที่ฝ่าเท้า การที่เราจับแบบนี้เราจะได้ออกซิโตซิน ออกซิโตซินคือฮอร์โมนความสุขที่เรารู้จักรักตัวเอง
อืม
รู้จักสัมผัสดูแลร่างกายทีละส่วนทีละส่วน
อืม
และที่สำคัญอย่าลืมอาหารการกิน
ครับ
อาหารการกินที่ทำให้เราสุขภาพสมองอารมณ์ดี เป็นอาหารที่เราจะไม่มีน้ำตาลเยอะเป็นอาหารที่เรามีไฟเบอร์
อ๋อ
มีโปรตีน
ครับ
ที่เราไม่ต้องเคี้ยวเยอะ ถ้าเคี้ยวเยอะมันจะทำให้กระเพาะทำงาน กระเพาะทำงานหนักเกินไปพลอยนอนไม่หลับแย่เลย
ทำงานหนักขึ้น อืม อย่างงี้การกินอาหารก็ถือมีส่วนช่วยในเรื่องของการช่วยในการหลับให้ดีขึ้น
ใช่ ใช่เลยครับผม
แล้วเราควรจะต้องทานหรือว่าก่อนหลังก่อนนอนอะไรยังไงไหมครับอาจารย์
จริงๆแล้วก่อนนอนเนี่ยเราไม่ควรทานอาหารหนักๆสามชั่วโมง
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงแต่ว่าถ้าอาหารเบาๆอย่างเงี้ยเราทานได้
ครับ อืม
ทานได้ทานก่อนนอนชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมง
ครับ
ยิ่งจิบน้ำอุ่นๆยิ่งดีเลย การพูดขอบคุณสำคัญมาก
ขอบคุณตัวเอง
ใช่ ขอบคุณตรงนี้นะครับ เนี่ย ขอบคุณสิ่งที่เห็นแล้วสดชื่น เย็นสบายตานู่นนี่นั่นอันนี้สามารถไปอ่านแล้วก็ดึงมาบางประโยคได้
ครับ
หรือง่ายสุดก็คือขอบคุณแล้วบอกชื่อเรา ขอบคุณตัวเราที่ก่อนนอน ขอให้นอนหลับฝันดีก็ว่าไป
อื ม
แต่ผมจะมีอีกอันหนึ่งครับ ถ้าสมมติอันนี้อารมณ์เขาดีแล้ว แต่ความคิดเขายังคิดลบอยู่
ครับ
ผมมีสไลด์ที่สองครับ บางคนต้องทำงานที่บ้านมันเหมือนต้องปรับตัวใช่ไหมครับอย่างเคยทำงานที่บ้านแล้วใส่ชุดอะไรอยู่ครับ
ครับใช่ครับ ชุดอยู่บ้านธรรมดาเลยครับ
เขาบอกว่าเพื่อให้เราได้แบบเครียดบวก ให้เรารู้สึกอารมณ์มันเหมือนทำงานจริงๆอาบน้ำแต่งตัวใส่ชุดทำงานเลยครับ
อาอารมณ์ร่วม อ๋อ ให้เหมือน
ใช่
เหมือนปรับสภาพแวดล้อมตัวเองด้วย
ใช่
อะฮะ
ใช่ เราจะได้ตื่นตัว เราเรียกว่าเครียดบวก ถ้าเกิดเราใส่ชุดอยู่บ้านเราก็จะแบบมีอารมณ์เศร้าอยู่สามอารมณ์ หนึ่งคือง่วง
อา ใช่แน่นอน
ง่วงง่วงนี่เป็นหนึ่งของการเศร้านะครับ พอง่วงเสร็จทำอะไรต่อครับ
อ๋อ นอนสิครับ <chuckles> ไม่เดินครับ
นอนสิครับ งานเดินไหมครับงานไม่เดินครับ เสร็จแล้วมีอะไรครับ เบื่อครับ
อาใช่
เฮ้ยเบื่อจังเลยอ่ะ นั่ง นั่งเสร็จก็เดี๋ยวเผลอเอามือถือมาดูโควิดอีกละ เขาบอกว่าดูโควิดเนี่ยอย่าเกินวันละ ยี่สิบ นาที
ครับ
ถ้ายิ่งดูเกินหรือยิ่งดูคิดลบคิดลบยิ่งเบื่อ
เหมือน เหมือนสะสมเข้ามาเรื่อย ๆนะอาจารย์
ใช่ มันจะเศร้าสะสมนั่นเอง
ครับ
เนาะ และสุดท้ายก็คือมันจะรู้สึกอ่อนเพลีย ดังนั้นวิธีการแก้เราก็ต้องให้เครียดบวก
อ๋อ ครับ
ครับ วิธีการดูเครียดบวกครับ ดูง่ายๆเลย ลองถูมือกันนะครับ ถ้าใคร work from home แล้วเวลาถูมือก็มีอยู่ สี่ จุด
ครับ
เราต้องถู แล้วก็อังที่นี้ ตา ถู มันจะร้อนขึ้นนะครับ ให้อังที่หู
อา ร้อนจริงครับ
และที่สำคัญมากใครที่ใครที่ดูมือถือเยอะๆ
ครับ
นะครับ ตรงท้ายทอยนะครับสำคัญมาก เราต้องอังบริเวณท้ายทอยใช่
จับเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยใช่ไหมครับ?
ถ้าอุ่นๆ แสดงว่าเรามีไฟอยู่
อ๋อ แล้วมันก็น่าจะอุ่นนะอาจารย์ <chuckles> อุ่นครับ
เราเครียดบวก อุ่นไหม อุ่นไหม บางคนไม่อุ่นนะ
อ้าว จริงเหรออาจารย์?
อ่าบางคนเขาเศร้ามาก บางคนเขาเบื่อมาก ขี้เกียจมาก อ่อนล้าไปหมด ไม่อุ่นนะ
คือร่างกายจะ
ร่างกายมันจะปรับ มันจะฟ้องเอง และที่สำคัญคือจะเครียดบวกได้ต้องขยับร่างกาย
ครับ ต้องมีการ warm up
ต้องมีการขยับร่างกาย วิธีการจะให้ขยับร่างกายก็คือลมหายใจนะครับ
ครับ
เราก็คือเอานิ้วชี้นะครับอยู่ที่ตานะครับ ทุกท่านลองทำดูนะครับ
ครับ
นิ้วกลางนะครับอยู่ตรงจมูกนะครับ ถ้ามันจะแบบเหมือนแปลกๆนี่นะครับนะครับ ตา จมูก ส่วนนิ้วนี่ครับ อีกสองนิ้ว นิ้วนางนี่ก็อยู่ตรงปากครับ เอาละครับ
ครับ
แล้วหลับตานะครับ ออกเสียงเหมือนผึ้งครับ
อื
ให้ดังที่สุดนะครับ หลับตาครับ หนึ่ง สอง สาม เพื่อเรียกพลังเครียดบวก อย่างเงี้ยครับ
ครับ มันเป็นการผ่อนคลายใช่ไหมครับอาจารย์
มันแก้ง่วง
อ๋อ
มันแก้ง่วง แก้เบื่อ แก้ความเศร้าสะสม และก็ที่สำคัญ ถ้าเราคิดอะไรบางอย่างไม่ออก เพราะว่าบางทีมันต้องเจอหน้ากัน แต่ดีเราต้องคุยกันทางโปรแกรม
ใช่ครับผ่านออนไลน์
เห็นแต่อย่างนี้แล้ว บางทีสัญญาณก็ไม่ดีด้วย เราแก้หงุดหงิดครับ วิธีแก้หงุดหงิดในร่างกายก็คือเราเอาเนี่ยครับ นิ้วนางนะครับ นิ้วนางกับนิ้วโป้งแตะแค่นี้
ครับ
แตะแค่นี้ เวลาเราแบบเรารู้ทันว่าเราแบบหงุดหงิดหรือเราจะคิดลบแตะเลยครับ แตะเสร็จหายใจเข้าลึกๆ และกั้นไว้ กั้นไว้นานที่สุด สิบวิก็ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วปล่อยครับ
ดูโล่งครับ
มันโล่งรู้สึกไหมรู้สึกใช่
อาโล่งครับ
พื้นที่ในสมองส่วนนี้ครับ ที่เป็นแตะแค่นิ้วนางตรงนี้ มันจะทำงานเรื่องศักย์ไฟฟ้าทั่วร่างกาย
ครับ
เป็นเป็นศาสตร์ของอินเดีย อายุรเวทอินเดีย แล้วก็ทางจีนก็ใช้ด้วย
อืมครับ ครับ
นะครับ และนี่ครับสุดท้ายครับ สุดท้ายก็คือเมื่อกี้เรารู้แล้ว นิ้วต่างๆมันมีความหมายใช่ไหมครับ
ครับ
คราวนี้เมื่อกี้ถ้าเกิดใครแบบรู้สึกแบบแย่ๆขณะที่กำลังทำงานอยู่ ก็เป็นการพัก เราก็เอาเนี้ยครับ เอามือขวามือข้างที่เราถนัด ถ้าใครถนัดซ้ายก็ใช้มือซ้าย
ครับ
ดูนะครับ เราก็เหมือนกับเรานวด
อืมนวดนิ้ว finger
อ่า เรานวดแล้วเราก็พูดว่า หายกังวล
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 อ่าคราวนี้เรานิ้วชี้นะครับ นิ้วชี้จำได้ไหมครับ
กลัว
หายกลัว แล้วก็ใส่คำว่า
<laughs> หายกลัว
หายกลัวหมุนไปด้วยครับ หายกลัว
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 นิ้วกลางครับ
หายโกรธครับหาย
อ่า ใส่ไปเลยครับหายโกรธ
หายโกรธหายโกรธ
หายโกรธ
หายโกรธ
หายโกรธ นิ้วนางครับ
หายเศร้า
หายเศร้า หายเศร้า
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 และสุดท้ายครับ นิ้วก้อยครับ กำแน่นๆเลยครับ ภูมิใจตัวเองมากๆภูมิใจตัวเองมากๆภูมิใจตัวเองมากๆพอทำนี้เสร็จนะครับ
ภูมิใจตัวเองมากๆภูมิใจตัวเองมากๆภูมิใจตัวเองมากๆครับ
ถูอีกทีหนึ่ง มันเหมือนแบบอุ่นมากเลยครับ
อืม
อุ่นมากเลยครับ ดูดีไหมครับ
เรียกพลัง
เรียกพลังครับ ครับอันนี้นะครับก็เป็นสองอันคือทำให้อารมณ์ดีเสร็จแล้วเราใส่ความเครียดบวกเข้าไป
<laughs>
เหมือนเราตั้งสติและทำอะไรดีๆในทุกๆวัน
อืม ครับ ครับ
และสุดท้ายครับสำหรับคนที่อยู่กักตัว สิบสี่ วัน
ใช่เครียดแน่นอน
กักตัวและรวมทั้งคุณหมอด้วยนะครับคุณหมอคุณพยาบาลที่แบบต้องดูแลคนไข้อยู่ตรงนั้นอ่ะ
ครับ เจอสภาพแบบนั้นทุกวันทุกวัน
ก็เหมือนโดนกักตัว ใช่ไหมอืมเดี๋ยวเรามาลองมานั่งคุยกันเพราะว่ามันเป็นตัวอักษรนะครับ
อะฮะ
เนี่ยครับเขาบอกว่าถ้าเราแบบเรามีอารมณ์ดีและ
ครับ
เราเครียด
เครียดบวกแล้ว
บวกแล้ว แต่ว่าบางทีเราอยู่นานๆ มันอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดิมๆ เหมือนกับความคิดมันปิด
ไม่แล่น อะฮะ
ความคิดมันปิดมันก็เลยไม่ยืดหยุ่น ดังนั้นวิธีการก็คือเราต้องใช้ สัมผัสทั้งห้า
อะฮะ
เราเรียกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจประมาณนี้ครับครับคราวนี้ถ้าเราจะดูก็คือขอห้าอย่างครับอย่างวันนี้ครับทุกท่านขอบคุณสิ่งที่เราเห็นห้าอย่าง
อา เออครับ
ยกตัวอย่างครับอะไรห้าอย่างที่ เห็นแล้วเสร็จสดชื่น โหเราเห็นคนไข้เป็นโควิดนะแต่เขาก็ยิ้มได้นะเมื่อเราไปรักษาเขา
แสดงว่าเขาดีขึ้น
เราเหมือนเราคิดบวกแล้วพูดบวกอ่าดีขึ้นนะ
ถึงยังไม่หายแต่ดีขึ้นอาครับ
สบายตาโอ้เราเห็นนะมีคนใส่หน้ากากดูเหมือนอัศวินเลยน่ารักดีนะอะไรเงี้ยดูแล้วอบอุ่นมีคนมาเยี่ยมอบอุ่นมีคนมาให้กำลังใจคุณหมอคุณพยาบาลสบายตาเนี่ยครับแล้วก็เขียนขอบคุณ
ป้องกัน อา <chuckles> ครับ
วิธีการที่เร็วที่สุดในการที่เราจะมองสิ่งดีๆคือการเขียนครับ
เขียนลงกระดาษเขียนอะไรก็ได้
ใช่
ลงอะไรก็ได้
เขียนอะไรก็ได้เขียนอะไรที่เรารู้สึกว่าเราเห็นแล้วสบายตาเห็นแล้วดี
อะฮะ ดี อืม
นะห้าอย่างเชื่อไหมครับว่าถ้าเราเครียดเยอะๆเราไม่ถึงห้าอย่างแต่เราต้องฝึกไว้
เพราะว่าบางทีเครียดมากนึกไม่ออก
นึกไม่ออกเลย
เครียดเกินไปนึกไม่ออก
ใช่
อือฮึ
ถ้าเราเขียนไม่ได้เราต้องหากิจกรรมที่เราได้เห็นและสบายตา
ครับ
ง่ายสุดคือการเซลฟี่ครับ
เสียที่ตัวเอง
ใช่ครับเราเนี่ยนะครับวิธีการเซลฟี่เพื่อเราให้สบายตาเนี่ยครับเราเรียกว่าถ่ายรูปภาวนาเราก็เลยเนี่ยตั้งแนวนอนอย่างเงี้ยนะครับ
<chuckles> ครับ
ครับแล้วก็ถ่ายอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่มนุษย์ถ่ายสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้ตัวเราธรรมชาติ
ธรรมชาติได้หมดนะครับ
แล้วให้มันเกิดความสวยงาม
อืม ให้เราดูแล้วสบายใจ
ให้เราสบายใจก็ถ่ายถ่ายถ่ายสี่อย่างคือสัมผัส
สัมผัส อา
สัมผัสเนี่ยกิจกรรมที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าตัวที่ไม่เป็นพาหะนะครับของโควิดก็คือสุนัขแมวหรือสัตว์เลี้ยงเนี่ยครับ
ครับ อืม
เราเป็นการให้ให้เขาเราก็สบายใจด้วยนะครับเราก็เลี้ยง
เขาก็มอบความรักให้เราด้วยอา
ใช่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมีการนวดนะครับการนวดเมื่อกี้ ก็เป็นการให้พลังสัมผัสที่ดีด้วยอาบน้ำอุ่นสำคัญมาก
ครับ
โควิดเนี่ยนะครับถ้าเรารู้สึกเจ็บคอเราก็ทานน้ำอุ่น แล้วเราก็อาบน้ำอุ่นด้วยอาบน้ำบ่อยๆช่วงนี้ก็ถือว่า เปลืองน้ำหน่อยแต่ว่าสุขภาพดี
ทำความสะอาดอา
อาบน้ำอุ่นสุขภาพดีนะครับสุดท้ายมาที่หูครับที่เราพูดว่าหูหาเรื่อง
ครับ ครับ หูหาเรื่องขวามือ
เราก็เปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเสียงที่ไม่ใช่เสียงคน เป็นเสียงธรรมชาติเสียงน้ำไหลนะครับ
เสียงเพลงได้ไหมครับอาจารย์
เสียงเพลงก็ได้แต่เป็นเสียงเพลงที่เป็นบรรเลงเพราะถ้ามีเนื้อเราจะคิด
เพลงบรรเลง อา อ๋อ ใช่
เนาะแล้วก็เสียงที่มันรู้สึกสนุกสนานบ้าง
ครับ
นะครับ แล้วก็นี่ครับจมูกเหมือนกันจมูกก็คือเหมือนกับเราเอาสิ่งที่เราเรียนรู้ไปเมื่อกี้จมูกวิธีการหายใจมากๆหายใจง่ายๆเลยนะครับคือเนี่ยครับ เราหายใจทีละรูจมูก
ครับ
เราปิดซ้ายหายใจขวา ปิดขวาหายใจออกซ้าย อีกทีนะครับ ปิดซ้ายหายใจเข้าขวา ปิดขวาหายใจออกซ้าย ทำไปจนรู้สึกสบายก็พอ
อันนี้ช่วยอะไรครับอาจารย์
ตรงนี้ก็คือทำให้เกิดเรารู้สึกแบบมีการไหลเวียนของเลือด ไหลเวียนของออกซิเจนในร่างกาย
อ๋อ ครับ
เวลาที่เราเครียดเยอะๆ เศร้าเยอะๆ พลังงานมันหมด สมองต้องการออกซิเจน
อืม เหมือนเวลาเขาบอกว่าตื่นเต้นหรือเครียดให้สูดลมหายใจเข้าปอดเยอะๆ
ใช่ใช่
แล้วผ่อนออก
คราวนี้พอเราสูดเข้าไปลึกๆเนี่ย บางทีสมองมันไม่ถึง เราก็เลยต้องใช้เส้นทางตรงนี้นะครับเข้ารูจมูกใช่
ครับ อ๋อปิดข้างหนึ่ง
พอรูจมูกเข้าไปมันจะมีตัวเส้นประสาทพิเศษอัตโนมัติทำงานได้เร็วขึ้น นะครับผมอันนี้ก็ลองดู
อืมครับ โอเคครับ
และที่สำคัญเวลาทานอะไร ทานอะไร สมมติแบบจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกช่วงนี้ แต่เราต้องให้ร่างกายเราดูแลดีๆ เราจะต้องดมกลิ่นบ้าง ทานอะไรที่น่ากิน
อืม
เราอย่าเพิ่งรีบกินนะครับ คำแรก คำแรกเราดมก่อน รู้สึกถึงอร่อยก่อน เราถึงจะมีแรงอยากกิน
อืม
ไม่ใช่แบบกินเร็วๆเร็วๆก็ยิ่งสะสมความเครียดอีก
รูป รส กลิ่นต้องมา
มันต้องใส่นิดนึงนะ ใส่นิดนึง
อะฮะ ครับ
และสุดท้ายครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณคือการจิบชาร้อน เวลาเราจิบชาร้อน และยิ่งเป็นของร้อนที่โควิดเขาเขาไม่ชอบนะครับ
อือฮึ
เราจิบชาร้อนแล้วกลัวๆนิดหนึ่ง เราจิบชา จิบโกโก้ร้อน จิบอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าบริเวณที่จมูกกับบริเวณที่ลิ้นเนี่ย
ท่านกลิ่น
มันเป็นประสาทอัตโนมัติ
ครับ
ถ้าเราได้ตรงนี้มันจะคลายเครียด เอนโดรฟินก็จะออกมาเหมือนกัน
อื ม มีคาโมไมล์ มีอะไรอา
ประมาณนั้นได้นะครับ อะไรก็ได้ที่เราชอบแต่ให้เวลากับตัวเองสักคำแรก
ครับ อืม
และการเคี้ยวเหมือนกันครับ เวลาเคี้ยวเร็วๆ มันจะทำให้เครียดเยอะ
ครับ
ถ้าเราเคี้ยวช้าๆ มันจะทำให้เคี้ยว เคี้ยวนั้นมันมีความสุข เราต้องให้ความรักความสุข ความมีชีวิตชีวากับตัวเราในช่วงโควิดเนี่ยครับ ถ้าเราสามารถจัดการตัวเองได้แล้ว และเราแบ่งปัน แบ่งปัน
ดีเลยครับ
ยิ่งเราให้เราจะยิ่งเข้มแข็ง และมั่นใจมากขึ้น
อืม คือไม่ใช่เก็บไว้คนเดียว ต้องดูแลเผื่อแผ่
ใช่ ใช่ถึงอยู่ระยะห่างกัน แต่เราก็ช่วยเหลือกัน
ยังเอื้ออาทรกันอยู่
ใช่ตรงนี้อาจจะต้องขอบคุณและบอกตัวเองบ่อยๆเลยนะครับ
อะฮะ ครับ
มีคำอยู่ประมาณ ห้า คำที่เราจะต้องบอกตัวเอง
ครับอาจารย์
อันที่หนึ่งคือขอบคุณ
ขอบคุณ
อันที่สองคือบางทีเราอยู่ระยะห่าง และเราแบบนิสัยของมนุษย์เนี่ยต้องเห็นแก่ตัวบ้าง เราจะต้องขอโทษ
ขอบคุณ ขอโทษ
ขอโทษที่เราแบบบางทีเรากักตุนของไว้ นะ ขอโทษที่เรากักตุนของไว้
<laughs> เชื่อว่ามีแน่นอน <chuckles>
อ่านะ และขออภัยซ้ำอีกนิดหนึ่งสามคือขออภัย
ครับ
ขออภัย เดี๋ยวเราจะเอาของเนี่ยแบ่งปันให้เธอ
ครับ
นะ ขออนุญาต ขออนุญาตที่บางทีต้อง ต้องบอกความรู้สึกจริงๆ ในช่วงสถานการณ์นี้ บางทีเราเศร้าก็ต้องบอกเศร้า เพราะว่าเพื่อนๆรอบๆข้างเขารักคุณ ถ้าเราเศร้าแล้วเราเก็บไว้ในใจ
อืม
มันก็ยิ่งแย่ใหญ่เลย
ครับ
นะครับ อย่าเก็บความเศร้าไว้ แล้วก็สุดท้ายคือขอร้อง ขอร้องถ้าเราเครียดและซึมเศร้าร้องไห้ออกมาบ้าง
เป็นการระบาย
เป็นการระบาย การร้องไห้ไม่ใช่เรื่องอ่อนแอ การร้องไห้เป็นการที่เราได้สุขภาพดี
ครับ คือเหมือนปลดปล่อยสิ่งที่ค้างคาอยู่ข้างในให้ออกมาบ้าง
ถูกต้องแล้วครับผม
ได้